ฮัลโหลเธอตื่นหรือยังอ่ะวันนี้ไปกินไอติมหน้าปากซอยกันไหมวันนี้ร้อนมากเลยนะเมื่อวันก่อนนะฉันไปกินมานะมันอร่อยมากเราไปกินกันอีกไหมอ่ะเธอรีบตื่นแล้วก็แต่งตัวนะเธออย่าแต่งตัวนานนักล่ะรีบแต่งตัวนะแล้วก็เจอกันหน้าปากซอย ใครโทรมาปะเนี่ยไม่รู้หรือไงว่าฉันเนี่ยกำลังฝันดีอยู่จะโทรมาทำไมวะลองรักใส่ดูดิว่าใครโทรมาฮัลโหลแกโทรมาแต่เช้าเลยนะเนี่ยฉันตื่นแล้วมีอะไรกินไอติมกันอีกแล้วเหรอเออเออเออเดี๋ยวฉันรีบแต่งตัวแล้วก็ฉันจะรีบไปนะเออแกแค่นี้ก่อนนะเจอกันหน้าปากซอยจะโทรมาทำไมแต่เช้าเนี่ยจะกินไอติมกันอีกละโอ้ยนอนต่อดีกว่า นอนต่อดีกว่านอนสักมันห้านาทีแล้วกันนะจ๊ะฉันนอนต่อดีกว่าค่ะทำไมลีน่ายังไม่มาอีกเนี่ยฉันก็โทรแล้วไงว่าให้มาแต่เช้าทำไมไม่มาอีกวะลองโทรหามันใหม่ดิว่ามันมาหรือยัง ฮัลโหลแกมาหรือยังอ่ะรีบๆมาหน่อยนะแต่งตัวเสร็จหรือยังรถไอติมเนี่ยผ่านไปผ่านมากี่รอบกี่รอบแล้วรีบหน่อยก็ฉันกำลังไปอยู่นี่แล้วไงเธอไม่เข้าใจหรอฉันกำลังไปแล้วเนี่ยฉันแต่งตัวเสร็จแล้วฉันกำลังไปอยู่นี่ ลองโทรหามันอีกทีทำไมยังไม่มาสักทีวะแกมาหรือยังอ่ะรถไอติมผ่านไปผ่านมากี่รอบแล้วเนี่ยเธอจะมาไหมอ่ะรีบหน่อยดิเพื่อนเธอเข้าใจป้าฉันกำลังไปอยู่นี่แล้วไงฉันอะแต่งตัวเสร็จแล้วฉันกำลังไปอยู่นี่เนี่ยเธอเข้าใจป้าฉันกำลังไปเนี่ยรอนิดรอหน่อยสองสามชั่วโมงจะเป็นอะไรไปปะเนี่ยเพื่อนฉันเนี่ยรีบจริงๆทำไมมันยังไม่มาอีกวะไอ้ลีน่านี้เนี่ยมันช้าจริงๆแก ลองโทรหามันใหม่ดิว่ามันมาหรือยังอ่ะเธอจะมาปะเนี่ยกำลังมากำลังมาไม่เห็นจะมาถึงทีเนี่ยแค่ออกจากบ้านมาหน้าปากซอยมันยากขนาดนี้เหรอมึงเฮ้ยรีบได้ปะ ก็ฉันกำลังไปอยู่นี่ไงฉันกำลังออกจากบ้านแล้วไงกำลังไปอยู่นี่เธอเข้าใจปะเพื่อนทำไมเพื่อนนี่มันไม่เข้าใจวะฉันกำลังไปแล้วไง ลีน่าแกจะมาป้าถ้าไม่มาฉันกลับบ้านแล้วนะเว้ยเดี๋ยวแม่ฉันก็ด่าฉันอีกหรอกแค่ออกจากบ้านมาหน้าปากซอยไม่ยากขนาดนี้มั้ง เพื่อนเธอรอนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปปะก็ฉันกำลังมาอยู่นี่แล้วไง ฉันกำลังมาอยู่แล้วเธอเข้าใจคำพูดที่ว่ากำลังไปปะ นี่มันผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วนะเว้ยลีน่าเธอจะมาไหมอ่ะถ้าไม่มาฉันจะกลับบ้านไปนะเว้ยแม่ฉันอ่ะเดี๋ยวแม่ฉันก็ด่าฉันอีกหรอกเฮ้ยอีนี่มันใจร้อนจริงเว้ย เออฉันกำลังไปอยู่นี่แล้วไงมึงกูกำลังไปเข้าใจปะกำลังไปอ่ะกำลังออกไปที่หน้าปากซอยแล้วเนี่ยฉันกำลังไปเพื่อนฉันยังไม่เข้าใจจริงๆก็ฉันพูดว่าฉันกำลังไปกำลังไปไงรอแค่ชั่วโมงนี้จะเป็นอะไรไปวะ ยังไงล่ะจ๊ะแม่คนสวยมาแล้วจ้า เธอเห็นฉันปะเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้อะฮะ โอ้โห เกณฑ์แต่งตัวกับแกจะไปอะไรวะเนี่ยแค่มากินไอติมหน้าปากซอยไม่ต้องแต่งหรูหรามาเห่าคันนี้ก็ได้ป้าเพื่อน ไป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 กินไอติมกันเถอะมึงเอ้ยฉันเธอรู้ปะฉันรอเธอเป็นชั่วโมงนะเว้ย เฮ้ยลีน่าแกทำอะไรอยู่ที่บ้านวะทำไมมันนานจังเลยอ่ะ แกรออยู่นี่แหละ เพื่อพี่ทั้งสองคนมารอกินไอติมด้วยเหรอคะ อ๋อใช่ค่ะพวกพี่มารอกินไอติมด้วยน่ะ พอดีรอไอติมมันไม่จอดสักทีน่ะ ใช่จ้าพวกพี่มารอกินไอติมด้วย หนูรอนานหรือยังจ๊ะ รอรถไอติมเนี่ยยังนานกว่ารอเพื่อนกูอีกนะเว้ย ฉันนี่งงวันนี้วันซวยปะเนี่ยต้องมารอเพื่อนยังต้องมารอรถไอติมอีก รอเพื่อนแต่งตัวไม่พอยังต้องมารอรถไอติมอีก รถไอติมมาแล้วแก จอกหน่อยค่ะ จะซื้อไอติมค่ะ มันจะขายไอติมปะเนี่ยแก รอตั้งนานมาถึงก็ไม่จอดสักทีเนี่ยรอไอติมเนี่ย มึงถ้าจะนานขนาดเนี้ยเราไปกินกันที่ร้านเลยเธอไม่ต้องมารอหรอกหรอก เออมันมาอีกแล้วแก มันจอดหรือยังเออ รอนานขนาดนี้เนี่ยจะกินอะไรก็กินเลยนะสองแท่งก็ได้แต่ว่าจ่ายเองนะเว้ยฉันไม่มีตังค์จ่ายแล้วแกจะกินสีไหนอะเลือกให้หน่อยดิ เราอะอย่าเพิ่งเลือกให้คนแก่แล้วก็เด็กเขาเลือกก่อน เออไม่เป็นไรหรอกค่ะพวกหนูทั้งสองเลือกกันก่อนก็ได้นะคะ งั้นพวกเราเลือกก่อนเลยนะคะคุณตา ฉันจะเป็นอ่ารสสตรอเบอรี่แล้วเธอก็เป็นรสองุ่นนะคะ เมื่อวานฉันมากินนะอร่อยมากนะแก ลองแกกินดูดิอร่อยมาก แต่ฉันไม่เคยกินรสองุ่นนะ มันอร่อยหรือเปล่าลองกินก่อนนะแกมันอร่อยไหมถ้าอร่อยจริงฉันลองกินดูนะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะเธอ เธอลองกินบ้างสิ ฉันจะลองกินนะเธอ ว่าไอติมที่เรารอเป็นชั่วโมงเนี่ยมันจะอร่อยไหม แกเราลองไปกินสักแท่งสองแท่งอีกไหมอ่ะ ไม่หรอกฉันจะกลับบ้านน่ะฉันมีงานที่บ้านต่อด้วย ฉันจะไปทำงานบ้านน่ะ งานบ้านที่ตอนนั้นครูสั่งฉันยังทำไม่เสร็จเลยแก ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Mai Chanel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ